บรรทัดที่ 23 เป็นการกำหนดไฟของ 7 Segment ให้เปิดทั้งหมดเป็น 0 และปิดทั้งหมดเป็น 1 บรรทัดที่ 4-7 เป็นการกำหนดไฟของไฟจราจรว่าอยู่ที่พินไหนของพอร์ตถึงจะติด บรรทัดที่ 8-11 กำหนดสวิตช์ว่าอยู่ปุ่มไหนพินไหน บรรทัดที่ 14 เป็นการกำหนดเลขของ 7 Segment เป็น Array ตั้งแต่ 0 ถึง F แต่ในที่นี้จะกำหนดให้ใน Array ตัวที่ 11 เป็นไฟดับ คือ 0xFF และบรรทัดที่ 20 ถึง 22 เป็นการกำหนดตัวแปร Void Setup กำหนดพอร์ต A เป็น 7 Segment ให้ไฟติดและไฟดับห่างกันครึ่งวินาที กำหนดพอร์ต C เป็นไฟจราจร ให้ไฟติดทั้ง 3 ดวงและดับทั้ง 3 ดวงพร้อมกันห่างกันครึ่งวินาที และกำหนดพอร์ต F เป็นสวิตช์ Debounce ที่ต่ออยู่กับสวิตช์อีกที ใน void loop บรรทัดที่ 53 กำหนดให้ไฟสีเขียวติดค้างไว้ ใช้สวิตช์เคสให้เคส 0 บรรทัดที่ 57 กำหนดให้กดปุ่มสีแดงจะเป็น state 1 ซึ่งทำให้ 7 Segment นับถอยหลัง 5 วินาที โดยเขียนโค้ดให้ดึงค่าตัวเลขมาจาก Array myData 0 จากนั้นไฟสีเหลืองจะติด 3 วิ และ 7 Segment จะเป็น 0 แล้วตามด้วยไฟสีแดง ซึ่งขณะนั้น 7 Segment จะนับถอยหลัง 9 วินาที และ 7 Segment จะดับลง และไฟสีเขียวจะติดเหมือนเดิมจนกว่าจะกดปุ่มใหม่